เป็น computer ขนาดเล็กทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็น NAS แบบสอง bay ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ภายในได้ สอง ลูก หรือว่าถ้าเกิดคุณใช้เป็นไฟล์ Full เอช ดี นะครับ บอกเลยว่าคุณจะไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน ถ้าเป็นเอฟเฟกต์เยอะๆ ก็อาจจะมีหน่วงบ้างอะไรบ้าง มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็ RAM เลย กราบสวัสดีทุกๆคนครับพบกับผมดันไดตัวคอมครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมาอยู่ในออฟฟิศกันบ้างดีกว่านะฮะแน่นอนว่าตอนนี้ผมทำออฟฟิศแล้วนะครับมีทีมงานมีน้องๆมาช่วยกันถ่ายวิดีโอมาช่วยตัดต่อนะครับแน่นอนว่ามันก็มีปัญหาเยอะขึ้นครับทำงานกันหลายคนใช้ชีวิตร่วมกันหลายคนต้องส่งงานผ่านไปผ่านมากันหลายคนเนี่ยดังนั้นเรื่องการส่งข้อมูลมันจะเป็นเรื่องที่จุกจิกมากไอ้ครั้นจะเราเอาแฟลชไดรฟ์นะครับไปเสียบจุ๊บเครื่องนึงแล้วส่งต่ออีกคนนึงยุ่งยากวุ่นวายบางทีแฟลชไดรฟ์หายคนโน้นเอาไปคนนี้เอาไปนะครับวิธีง่ายๆครับนี่เลยที่ผมมานั่งตรงนี้ไม่ได้อวดทีวีไม่ได้อวดลำโพงนะครับแต่มันอยู่ตัวนี้นี่มันคือ NAS QNAP ที เอส สอง สาม สาม รุ่นใหม่เลยนะครับตัวนี้ซึ่งจุดเด่นของ NAS ตัวนี้นะครับมันเป็น NAS ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู สถาปัตยกรรม อาร์ม นั่นเองนะครับสำหรับสเปครายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับดูได้ใน description ด้านล่างเลยผมเขียนคำอธิบายไว้หมดนะฮะตรงนั้นก็อยากดูก็ดูครับแต่หลักๆวันนี้ฮะผมจะมาโฟกัสเรื่องการใช้งานของมันมากกว่าว่าเฮ้ยพอเราเปิดออฟฟิศแล้วเนี่ย NAS มันมีความสำคัญยังไงนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับมาพูดถึงรูปร่างหน้าตาของเจ้า ที เอส สอง สาม สาม ตัวนี้กันก่อนนะฮะด้วยความที่มันเป็น NAS ครับต้องวางแล้วมันดูไม่เคอะไม่เขินไม่ขัดกับบ้านอย่างบ้านผมเน้นเฟอร์นิเจอร์สีขาวนะครับผนังขาวๆตัว NAS นะปกติตามตลาดทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีดำๆดุๆเข้มๆแต่ตัวนี้ครับเป็นสีขาวแบบโมเดิร์นตัดดำคาดมาสวยเรียบหรูดูดีนะครับด้านหน้าตัว NAS นะก็จะมีไฟบอกสถานะต่างๆครับรวมถึงมีปุ่ม power ปุ่ม copy แล้วก็มี ยู เอส บี ด้านหน้าตัว NAS ด้วยนะครับสำหรับการแชร์ไฟล์ต่างๆหรือว่าเสียบต่อปรินเตอร์ต่างๆนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว NAS ครับก็เปรียบเสมือนกับ computer เครื่องหนึ่งนั่นแหละนะครับเป็น computer ขนาดเล็กที่จะทำหน้าที่รันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้พลังงานน้อยดังนั้นครับมันก็จะไม่เปลืองไฟอย่างแน่นอนใช้งานฮาร์ดดิสก์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองตอนนี้ผมกำลังเปิดใช้งานอยู่เดี๋ยวผมจะปิดการทำงานของมันสักครู่นะครับกดที่ power ไปปั๊บแช่ไว้ สิบ วิฮะ อ่ะก็จะมีเสียงตื้อแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็รอมันดับรอมัน shutdown นะฮะสำหรับเจ้า ที เอส สอง สาม สาม ตัวนี้นะครับจะเป็น NAS แบบสอง bay ก็หมายความว่ามันสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ภายในได้ สอง ลูกนั่นเองนะครับและพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังต่างๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับพอร์ต LAN นะฮะต่อสาย LAN ได้ ยู เอส บี สอง พอร์ตครับ ดี ซี in เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ปุ่ม Reset รวมถึงมีพัดลมระบายความร้อนที่ด้านหลังตัวเครื่องด้วยนะครับซึ่งเจ้า NAS ตัวนี้เนี่ยจะเป็น NAS ที่ไม่ใช่แบบ Hot Swap ก็คือมีลิ้นชักด้านหน้าเปิดปุ๊บดึงฮาร์ดดิสก์ออกมาได้เลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับเวลาเราจะถอดเนี่ยนะฮะต้องไขน็อตออกมานะครับซึ่งมันก็จะยุ่งยากนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่แบบมี Hot Swap ด้านหน้าก็จะสะดวกกว่านี้แน่นอนนะฮะซึ่งเมื่อเรานะครับถอดน็อตออกมาแล้วนะฮะ เราก็สามารถเปิดฝาครอบขึ้นมาได้นี่นะฮะก็ค่อยๆยกฝาครอบออกมา ตรงนี้ตัวฝาครอบนะครับก็จะเจอกับตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราติดตั้งอยู่ภายในก็จะเป็นแบบถาดนะฮะดึงถาดออกมาแบบนี้ นี่เลย ตัวฮาร์ดดิสก์ที่ผมใช้นะครับขนาด สี่เทราไบต์ใช้ สอง ตัวทำ RAID หนึ่งด้วยกันนะครับก็หมายความว่ามันสามารถ backup ข้อมูลกันได้ ตัวใดตัวหนึ่งเสียก็ไม่ต้องห่วงสามารถถอดตัวใหม่ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ทำการ sync ข้อมูลสำรองข้อมูลกันได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับและตัว NAS ตัวนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับมันจะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็น RAM ไม่ว่าจะเป็นตัว buffer เอส เอส ดี อะไรต่างๆ ไม่สามารถใส่ได้ ใส่ได้เพียงแค่ฮาร์ดดิสก์สองลูกเท่านั้นนะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ออกแบบมาสำหรับ NAS โดยเฉพาะจะดีกว่า ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์สำหรับ NAS นะครับ พอดีที่บ้านมีตัวนี้อยู่ก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราถอดฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับเรามองเข้าไปภายในเนี่ยจะเห็นตัวแผง พี ซี บี สีเขียวๆมาเลยนะฮะ พร้อมกับ ซี พี ยู ตรงกลางครับ ไม่มีพัดลมระบายความร้อน มีแต่พัดลมระบายความร้อนด้านหลังตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ซึ่งก็เมื่อใช้งานไประยะเวลานานๆ ก็ควรจะถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาเป่าฝุ่นบ้างพักเครื่องบ้างนะครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยแน่นอนมันเข้าไปสะสมข้างในอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ตัวถาดที่ติดตั้งนะครับ ต้องพูดถึงตรงนี้ก่อน คือเราสามารถใช้งานเป็น เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้วได้ ก็คือเสียบติดลงไปในถาดเลย แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ใช้งานได้เหมือนกับฮาร์ดดิสก์เลยนั่นเอง เพราะว่าตัว ที เอส สองสามสาม เนี่ยรองรับการใช้งานร่วมกับ เอส เอส ดี ด้วย ไม่ใช่เพียงแค่จานหมุนธรรมดานะครับ แต่ที่ผมใช้แบบจานหมุนธรรมดานะฮะ เพราะว่ามันสามารถจุข้อมูลได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานใช้งานกันได้ยาวๆเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเราใช้งานนะครับ ก็จัดการประกอบทุกอย่างให้เข้าที่ เสร็จแล้วก็ทำการเสียบสาย connector ต่างๆนะฮะ ก็ถือว่าเริ่มต้นใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับ เริ่มต้นใช้งานไม่ยาก อยู่ในสามัญสำนึกแน่นอน แค่ถอดถอดเสียบเสียบใส่ใส่วางฮาร์ดดิสก์ลงไปในถาดจบนะครับ ส่วนฝาครอบนะครับก็ปิดลงไปได้เลยนะฮะ แล้วก็จัดการสไลด์ให้มันเข้าล็อก แล้วก็จัดการครับไขน็อตยึด ก็ง่ายดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย แค่มันยุ่งยากกว่าตัวที่เป็น docking ด้านหน้าเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะประกอบเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ จัดการเสียบสายแลนเสียบสาย ดี ซี adapter เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการใช้งานกันเลยครับว่ามันจะใช้ทำงานอะไรกันได้บ้างครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเจ้า QNAP ที เอส สองสามสาม เข้ากับ แลน เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แหละเราสามารถเอา computer เครื่องใดก็ได้ที่ต่อ แลน หรือว่าต่อ Wi-Fi ในเราเตอร์เดียวกันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเจ้า QNAP ที เอส สองสามสาม ได้เลยนะครับ เพียงแค่โหลดเจ้า QNAP QFinder Pro มาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว QNAP QFinder Pro นะครับ มันจะสามารถค้นหาเจ้า ที เอส สองสามสาม ของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์ ไอ พี address ให้มันยุ่งยากนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะฮะ เสียบปุ๊บลง QNAP QFinder Pro ปั๊บเจอเลยนะครับ ผมตั้งชื่อ cloud ของผมว่า My Son นะฮะ ลูกชายของผมเอง แล้วก็ ไอ พี address ครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถเปิดเข้าใช้งานได้ง่ายๆครับเพียงแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปครับปั๊บ มันก็จะเข้ามาสู่หน้า คิว ที เอส นั่นเองนะครับผม คิว ที เอส ก็เหมือนกับหน้าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ ที เอส สองสามสาม รองรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น File Station Storage and Snapshot และอื่นๆอีกมากมายเลยโดยเราสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับจาก App Center ซึ่งแต่ละแอปนะครับก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันออกไปเลย วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแอปที่เป็นประโยชน์กับงานสายครีเอเตอร์โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่ต้องการนำไปใช้งานด้านครีเอเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งบางคนก็เห็นแอปเยอะแยะมากมายเนี่ยจริงๆแล้วเจ้า คิว ที เอส นะครับรองรับภาษาไทยด้วยนะฮะและเป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายมากๆนะครับก็สามารถไปปรับกันได้ ส่วนหลักๆแล้วนะครับเราจะเข้ามาที่ Storage and Snapshot ตรงนี้ครับเราสามารถเข้ามาตั้งค่า Drive นะครับจัดการ Drive ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นการเซตค่า RAID หนึ่ง RAID ศูนย์ หรือว่าจะเข้ามาจัดการแบ่งโฟลเดอร์ต่างๆ ที่แชร์กันในองค์กรได้เลยนะครับจะแบ่งโฟลเดอร์สำหรับใช้ส่วนตัวเอง รวมถึงแบ่งโฟลเดอร์สำหรับใช้งานในหลายๆ คนเองก็สามารถทำได้เช่นกัน และก็สามารถตั้งค่า password ตั้งค่าการเข้าถึงต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนะครับรายละเอียดเหมือนจะยิบย่อยมากมาย แต่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆ อย่างแน่นอนนะครับ โดยฮาร์ดดิสก์ที่ผมใส่นะครับจะเป็นสี่เทราไบต์สองลูก ระบบจะเห็นโดยรวมนะครับหลังจากทำ RAID หนึ่งแล้วจะอยู่ที่ สามจุดหกสี่ เทราไบต์นะครับ แล้วก็ทำการแบ่ง storage นะครับ เปิด drive ใช้งานได้ เต็มที่แล้วจะเหลืออยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม เทราไบต์ ในส่วนอีก ห้าร้อย กว่ากิกะไบต์ที่หายไปนะครับ คือการสำรองไว้สำหรับไฟล์ระบบต่างๆ และในส่วนของ Snapshot ด้วยนะครับ เดี๋ยว Snapshot คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมี QMagi ครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูรูปต่างๆ นั่นเองนะครับ เราอัพรูปอะไรเข้าไปนะครับ มันจะถูกโชว์ใน QMagi ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกดูไล่ดูได้ ก็จะมีตามปีนะครับ ก็เราอัพรูปไปตั้งแต่ปีไหนก็สามารถโชว์ได้ตั้งแต่ปีนั้นเลย อย่างของผมเก่าสุดก็ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็จะมีโชว์ด้วยนะฮะ ก็สามารถเลือกดูรูปได้ตามยุคตามสมัย หรือว่าจะ search หารูปก็ได้นะครับ และเราก็จะมีแอปพลิเคชัน Q-Search นะครับ แอปพลิเคชันนี้สำหรับ search หารูปภาพโปรแกรมเพลง หรือว่าไฟล์ต่างๆนะครับ เป็นแค่คลิกเลือกตาม category ก็ได้ หรือว่าพิมพ์หาชื่อไฟล์ก็ได้นะครับ รองรับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลย อย่างอันนี้ผมติ๊ก category เป็น Image นะครับ ก็จะโชว์ภาพทั้งหมดที่มีในเครื่อง และยังมีการใช้ เอ ไอ ในการจับภาพนะครับ เช่น ภาพเป็น people นะครับ food animal หรือว่าภาพธรรมชาติต่างๆ เนี่ย ตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถจับได้เลยนะครับ รวมถึงมันรู้ด้วยนะครับว่าเป็น Event หรือ Entertainment นะฮะ เพราะว่ามันจะสามารถจับได้ว่ามีภาพที่มีคนเยอะ มีกลุ่มคนมากๆ มันจะจับภาพเป็น Event นะครับ ซึ่งก็ถือว่า เอ ไอ นะครับก็น่าฉลาดเลยนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Image Category Image กับ Food นะครับ มันก็จะจับภาพที่มีอาหารอยู่ในภาพด้วย แม้ว่าอาหารมันจะเล็กก็ตาม เช่นภาพงานแต่งงานบวชมีอาหารในภาพเนี่ยมันจับหมดเลยนะฮะ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่ใช้งานผ่านมือถือนะฮะ สมาร์ทโฟนเนี่ยเรามี Q-File ครับ สามารถกดเข้าไปและเข้าสู่โฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราสร้างไว้ได้นะครับ ที่เราสร้างไว้เลย โดยการเข้าถึง NAS ผ่านทางมือถือนั่นเองนะครับ เช่น เราจะเข้าไปดูมัลติมีเดียที่เราแชร์ไว้นะครับ รูปภาพต่างๆ ที่เราแชร์ไว้นี่ เราก็สามารถเปิดภาพมาได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถแชร์ได้นะครับตรงนี้โดยการคลิกไปนะครับ แล้วก็แชร์ดาวน์โหลดลิงก์ กดไปปั๊บ เราก็สามารถก๊อปลิงก์ดาวน์โหลดเหมือนเราแชร์ลิงก์จาก Google Drive ไปได้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนผ่านทาง ไลน์ ผ่านทาง Facebook ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ไฟล์ที่สะดวกมากๆ โดยที่เราไม่ต้องไปสมัครบริการพวก Google Drive ให้มันยุ่งยาก ใช้แค่ QNAP ที เอส สองสามสาม ตัวเดียวบอกเลยว่าตอบโจทย์ครอบคลุมทุกการใช้งานที่เป็น Cloud Storage เลยนะครับ และส่วนถัดมานะครับที่จะทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นคือการ Map Drive ครับ การ Map Drive ก็คือการสร้าง Drive จาก เอ็น เอ เอส ของเราเนี่ยให้มาโผล่บน computer ของเราเลย เปรียบเสมือน Drive Drive หนึ่งนะครับ เช่น Drive C Drive D Drive E อะไรพวกนี้ ซึ่งวิธีการง่ายๆ เพียงแค่ computer ของคุณเนี่ยต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ โดยการคลิกขวาครับ จากนั้นครับไปที่ Map Network Drive นะครับ เสร็จแล้วครับเราก็เลือก Drive ที่อยากจะให้มัน map ได้เลยนะฮะ เช่น Drive Z Drive Y Drive X อะไรก็ตามแต่ แนะนำเป็น Drive ช่วงหลังๆแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ไปทับกับเวลาเราเสียบแฟลชไดรฟ์อะไรพวกนี้นะฮะ เอาเป็น Drive Y แล้วกัน จากนั้นครับกด Browse Drive ขึ้นมาครับ เลือกไปที่ Network รอสักครู่ครับ หลังจากนั้นครับให้เราเลือกไปที่ เอ็น เอ เอส ของเรานะครับ ชื่อ เอ็น เอ เอส เอฟ หก บี หนึ่ง ตัวนี้ เลือกไปครับ ก็จะเห็นตัวโฟลเดอร์ย่อยต่างๆ ที่เราจะแชร์ไว้ สมมติว่าเราจะแชร์เป็นโฟลเดอร์ Public นะครับ กดไปปั๊บเนี่ย เราก็กดโอเคเลยนะฮะ จากนั้นกด Finish ครับ ตัว Drive ก็จะถูกแชร์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นเป็น Drive Drive หนึ่งเลย เพราะว่ามันอยู่ใน Drive เดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยความจุของแต่ละโฟลเดอร์เนี่ยมันจะถูกแชร์กัน จะสังเกตว่าความจุรวมอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม เทราไบต์เท่ากันเลยนะครับ และความจุที่ใช้ไปก็ สองจุดเก้าห้า เทราไบต์เท่ากันเลย ถ้าเกิดว่า Drive Z ถูกเพิ่มเข้าไป Drive Y ก็จะถูกเติมเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าการเข้าถึงโฟลเดอร์นั้นๆเนี่ยก็ต้องเข้าผ่าน Drive ที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ และมาต่อกันที่ File Station ห้า นะครับ ถ้าเป็น Storage and Snapshot เนี่ยตรงส่วนนั้นเขาจะตั้งค่าในส่วนของการสร้าง Drive นะครับ การแบ่ง Drive ต่างๆ หรือว่าการตั้งค่า RAID ของ Hard Disk นะครับ แต่หลักๆ แล้วเนี่ย File Station จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับไฟล์ล้วนๆนะครับ ตรงส่วนนี้เองนะฮะเราจะสามารถตั้งค่าได้นะครับโดยการสร้างไฟล์ขึ้นมา โดย Drive หลักๆ ที่เราใช้งานนะครับ คือ Drive ที่ชื่อว่า Under Media และโฟลเดอร์ย่อยก็คือ Media Backup นะครับ Multimedia Private แล้วก็ Public อันนี้คือโฟลเดอร์ย่อยที่จะเอาไว้เก็บไฟล์ประเภทต่างๆนะครับ โดยการสร้างโฟลเดอร์ย่อยก็สามารถตั้งค่าได้ที่ตรงนี้ครับรูปโฟลเดอร์ เสร็จแล้วก็คือแชร์โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่จะแชร์กันก็สามารถตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งขนาดโฟลเดอร์ที่จะแชร์ได้นั่นเองนะฮะ และในแต่ละโฟลเดอร์ที่เราทำการแชร์ไปนะครับ จะมีในส่วนของ Snapshot ที่ถูกบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ at recently snapshot นะครับ ตัว Snapshot เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเหมือนบันทึกภาพไฟล์ณเวลานั้น สมมติว่าตอนนี้เรามี ห้า ไฟล์ และเราบันทึกภาพณเวลานี้ไว้นะครับ ในอนาคตนะฮะเราเผลอลบไฟล์ไฟล์หนึ่งไปปั๊บอยากจะกู้กลับคืนมา เราสามารถกู้ผ่าน Snapshot ได้นะครับ Snapshot ก็เป็นเหมือนการ Recovery เราสามารถตั้งค่าให้มันบันทึกภาพ Snapshot ทุกๆ กี่ชั่วโมง กี่วันก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะบันทึกณเวลานั้น ก็สามารถกดได้ที่ Snapshot ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ และป้องกันไฟล์หายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไฟล์หายก็เป็นแค่ย้อน Snapshot กลับมาณเวลานั้นแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง File Station ห้า นี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโฟลเดอร์ต่างๆทำได้อย่างสะดวกมากๆนะครับ และนั่นก็หมายความว่าเราสามารถนำโปรเจกต์ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ได้นะครับ หลังจากนั้นฮะเราก็สามารถตัดงานผ่าน NAS ได้เลยนะครับ ตัดต่อวิดีโอผ่าน NAS ได้เลย อันนี้ผมจะเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เป็นตัว RAM Test ละกันเนาะ และโปรเจกต์ที่เปิดขึ้นมาครับ ก็นี่ฮะ และลอง run ดูครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะลอง run นะครับ ลองกดข้ามไปดูโดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นเหลืองๆเนี่ย ลองกดข้ามไปครับ นะฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึง อันนี้เป็นไฟล์ความละเอียดขนาด สี่ เค นะครับ ดังนั้นมันก็จะใช้พื้นที่เยอะหน่อย แล้วก็การที่จะโหลดไฟล์ขึ้นมาเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณใช้เป็นไฟล์ Full เอช ดี นะครับ บอกเลยว่าคุณจะไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน ในกรณีที่เราจะลากไฟล์นะครับจาก Drive นะฮะของบน NAS เนี่ยเราจะลากเข้ามานะครับสัก สองสาม ไฟล์เห็นไหมเราสามารถลากออกมาได้รวดเร็วทันใจว่องไวมากนะครับ ปัญหาเรื่องการตัดมีไหมฮะ กดปุ๊บมาปั๊บไฟล์ที่ผมเลือกมาเป็นไฟล์ สี่ เค นะครับ ก็สามารถตัดได้อะ shortcut ตัดหน่อย นี่ปุ๊บอ่ะลองดูฮะ เห็นไหมครับทำได้อย่างรวดเร็ว กดข้ามครับ นี่ แทบจะไม่ต้องรอเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เอฟเฟกต์กันดูนะครับ ระหว่างสอง Footage วิดีโอกับ Cross Dissolve ที่เป็น Transition ที่เราใช้กันบ่อยๆ ใส่เข้าไปครับ ก็ใส่ปุ๊บ มาปั๊บ ลอง run ดูครับ นี่เห็นไหมเนียนๆ มาง่ายๆนะครับ ตัดไฟล์ สี่ เค สบายๆ แต่ว่าถ้าเป็นเอฟเฟกต์เยอะๆ ก็อาจจะมีหน่วงบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของการตัดต่อวิดีโอนะครับ แต่ก็สามารถทำบน NAS ได้โดยตรงเลย ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า NAS ของเรานะครับ รับการตัดต่อวิดีโอผ่าน NAS ได้ไหม เรามาดูที่นี่ครับ หน้า คิว ที เอส เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Dashboard ครับ มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็ RAM เลย เนี่ย เปิดหน้าตัดต่อวิดีโอนะครับ ใช้งานไปเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ RAM สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ก็ถือว่าเหลือๆในการใช้งาน นี่ฮะ run วิดีโอครับ แล้วก็ดูตรงนี้ นี่เห็นไหม แทบจะไม่กระดิกกันเลยนะครับ หรือว่าเราอยากจะดูการทำงานให้ลึกกว่านั้นนะครับ เราก็สามารถเปิดมาดูได้ที่ Resource Monitor เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้เมนู Resource Monitor นะครับ ก็จะบอกถึงเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู แบบ Real Time เป็นกราฟเลยนะครับ ดูซิว่าช่วงไหนมีการ peak load คอมเราตัดต่อไหวไหม ตัดต่อผ่าน NAS ไหวไหม หรือว่ามีใครกำลังดึงข้อมูลอะไรไปใช้แบบเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็สามารถลุกไปตบเรียงตัวได้ ล้อเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำงานกันหลายๆคนนะฮะจะได้ดูความผิดปกติของ NAS ได้เลยว่ามันทำงานผิดปกติตรงไหนทำไมมันเกิดอาการช้าขึ้นนะครับแต่รวมๆสเปคที่ให้มากับ RAM สอง กิกะไบต์ เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในออฟฟิศประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับถ้าคนเยอะกว่านี้เนี่ยผมแนะนำเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้จะดีกว่านะครับรองรับการทำงานหลายๆคนพร้อมกันได้ด้วยโดยข้อจำกัดหลักๆนะครับที่เราจะเจอถ้าเกิดว่าเราใช้งานกันจริงจังนะก็คือการที่เราเนี่ยก๊อปไฟล์ขนาดใหญ่นะครับไปใส่ในโฟลเดอร์และขณะที่เราทำการตัดต่อวิดีโอไปด้วยนั่นแหละครับจะเกิดอาการช้าอาการหน่วงเกิดขึ้นอย่าลืมว่า เนส ของเราครับ มีคอขวดตรงที่การเชื่อมต่อโอนผ่านข้อมูลเนี่ยเป็นสายแลนมันไม่เทียบเท่ากับ เอส เอส ดี เอ็ม ทู หรือว่า เอส เอส ดี ธรรมดาที่เราใช้ในการเก็บไฟล์บนเครื่องของเราแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามี traffic เข้าไปมากๆครับ เกิดอาการคอขวดอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นข้อจำกัดนะครับในการใช้ เนส ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณมีการใช้งานกันเยอะๆเนี่ย คุณก็ต้องตกลงกับเพื่อนกันว่า เฮ้ย ตอนนี้ผมกำลังทำงานด่วน ตัดต่อวิดีโออยู่ อย่าเพิ่งอัพไฟล์มาณตอนนี้ เดี๋ยวงานผมจะช้านะครับ คุยกันให้ดีจะไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับเจ้า ที เอส สองสามสาม นะครับ ดังนั้นเรื่องความเทพในการใช้งานรองรับ traffic มากๆเนี่ย มันก็จะจัดการได้ไม่ดีอะไรมากมายนักนะครับ แต่ถ้าใช้งานคนเดียวโอเคอันนี้สบายแน่นอน ใช้งานคนเดียวโฮมออฟฟิศเล็กๆ หรือว่าเป็นบ้านเล็กๆ ใช้งานกันไม่กี่คนนะครับ เป็นไงครับ กับฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า ที เอส สองสามสาม ครับ บอกเลยว่าตัวแค่นี้แอปพลิเคชันฟีเจอร์ต่างๆ เพียบเลย เรียกได้ว่ามันรองรับการใช้งานนะครับ ระดับผู้ใช้งานเริ่มต้น เช่น Home Office คนไม่เยอะมาก หรือว่าเป็นผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลส่วนตัวแบบ Cloud Storage นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนในราคาเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ไม่ต้องไปเสียเวลาเช่ารายเดือน ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเช่า แล้วแถมยังสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมความจุได้อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ ดังนั้นครับถ้าอนาคตพื้นที่เราเต็มเราสามารถเพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้ตามความจุที่มันมีขายเลย ตอนนี้ หนึ่ง ลูก ยี่สิบ เทราไบต์คุณก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน แต่สำหรับเจ้า ที เอส สองสามสาม ตัวนี้ก็ราคาเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ผมมองว่าคุ้มค่า น่าเล่นมากสำหรับใครที่ต้องการ เนส ระดับเริ่มต้นสักหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็ฝาก QNAP ที เอส สองสามสาม ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทาง QNAP ครับที่สปอนเซอร์เจ้า เนส ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้งานกัน แล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ